คาดหมายลักษณะอากาศประจำมื้อวันที่ 22 เดือนเมษายน ปี 2567 ช่วงเช้ามาละครับ ภาพดาวเทียมตรวจเมฆและภาพเรดาร์ตรวจฝนจากเว็บไซต์กรมอุตุนิยมวิทยาตอนเช้ามื้อนี้ บนภาคอีสานมีเมฆปกคลุมบางพื้นที่ และตอนเช้านี้ภาพเรดาร์บ่เห็นกลุ่มฝนในรัศมีทำการตรวจครับ คาดหมายสถานอากาศบนภาคอีสานตอนล่างตั้งแต่ตอนเช้ามื้อนี้ฮอดตอนเช้ามื้ออื่น มีอากาศร้อนถึงร้อนจัดโดยทั่วไป กับมีฟ้าหลัวในตอนกลางเว็น โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10ของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงบางหม่อง อุณหภูมิต่ำสุด 24 ฮอด 28 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 39 ฮอด 41 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 5 ฮอด 15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ขอให้พี่น้องประชาชนดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากอากาศร้อน และระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนอง โดยเฉพาะฟ้าผ่าที่อาจเกิดขึ้นในช่วงนี้ไว้นำครับ และสามารถติดตามข้อมูลเพิ่มเติม จากสื่อสังคมออนไลน์ สถานีวิทยุกระจายเสียง แอปพลิเคชัน และเว็บไซต์ของกรมอุตุนิยมวิทยาครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน